A Quiet Place The Road Ahead เป็นเกมแนวผจญภัยระทึกขวัญที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากแฟรนไชส์ภาพยนตร์ชื่อดังอย่าง A Quiet Place หนึ่ง และ สอง ตัวเกมนำเสนอผ่านมุมมองบุคคลที่ หนึ่ง โดยยกเอาระบบตรวจจับเสียงขึ้นมาเป็นคอนเทนต์หลักของเกม ผู้เล่นจะต้องเอาชีวิตรอดด้วยข้อจำกัดในด้านการใช้เสียงไปตลอดการเดินทาง โดยเฉพาะถ้าคุณกำลังมองหาเกมที่ทำให้อะดรีนาลีนสูบฉีดและหายใจไม่ทั่วท้องในเวลาเดียวกัน ด้วยบรรยากาศและเงื่อนไขที่ชวนน่าอึดอัด บางที A Quiet Place The Road Ahead อาจเป็นเกมที่คุณกำลังตามหา ตัวเกมวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้งใน พี เอส ไฟว์ Xbox และ พี ซี ในด้านของเนื้อเรื่อง A Quiet Place The Road Ahead เป็นเรื่องราวในจักรวาลเดียวกันของ A Quiet Place เวอร์ชันภาพยนตร์ นั่นหมายความว่าสิ่งที่เรากำลังจะได้เห็นคือเรื่องราวของโลกที่ล่มสลายจากการรุกรานของเอเลี่ยน ถึงแม้ว่าพวกมันจะตาบอด แต่เชื่อเถอะว่านั่นไม่ได้เป็นปัญหาในการล่า โดยประสาทรับเสียงที่ยอดเยี่ยม บวกกับผิวหนังที่แข็งแกร่งทนทาน ทำให้พวกมันสามารถออกล่าทุกสิ่งที่ทำให้เกิดเสียง ไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์ป่าต่างก็ตกเป็นเหยื่อของมัน โดยในเกมนี้เราจะได้รับบทเป็นอเล็กเทเลอร์ สาวมหาลัยที่พยายามเอาชีวิตรอดจากสิ่งมีชีวิตต่างดาว ไปพร้อมกับหลีกเลี่ยงการไล่ล่าของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ด้วยความเป็น A Quiet Place แน่นอนว่าตัวเกมจึงนำเสนอประสบการณ์การเล่นในรูปแบบลอบเร้นเป็นหลัก น้อยครั้งมากที่เราจะได้ต่อสู้กับเจ้าเอเลี่ยนตรงๆ แต่ถึงแม้จะพูดแบบนั้นตัวเกมก็ไม่ได้น่าเบื่อหรือเงียบเหงาอย่างที่คิด รูปแบบการเล่นของเกมจะอัดแน่นมาด้วย puzzle ที่มุ่งเน้นไปที่การเอาตัวรอดจากสถานการณ์ต่างๆ ความยากของมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวปริศนา แต่ขึ้นอยู่กับทิศทางการเดินของเจ้าเอเลี่ยนที่ออกจะคาดเดาลำบากไปสักหน่อย ซึ่งถ้าเราใจเย็นมากพอและรู้จักใช้สิ่งรอบตัวให้เป็นประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นขวดแก้วหรือก้อนอิฐ เราก็สามารถใช้มันเป็นตัวล่อให้เจ้าเอเลี่ยนไขว้เขวได้ แต่เชื่อผมเถอะ คุณคงไม่อยากลองปามันใส่หัวเจ้าพวกนั้นหรอก เป็นที่รู้กันว่าในทุกการกระทำของเราสามารถก่อให้เกิดเสียงได้เสมอ จะเป็นการเดิน วิ่ง เปิดประตู หรือแม้กระทั่งการกดใช้งานไอเทมบางประเภท ก็สามารถก่อให้เกิดเสียงได้เช่นกัน คำถามสำคัญก็คือ เราต้องเงียบแค่ไหน คำถามนี้จะถูกเฉลยเมื่อเราได้รับโฟโนมิเตอร์ เจ้าเครื่องนี้จะช่วยเราเทียบระดับเสียงของสิ่งแวดล้อมกับเสียงที่เกิดจากการกระทำของเรา การหมั่นตรวจสอบระดับเสียงบ่อยๆ จะช่วยให้เราสามารถตัดสินใจทำหรือไม่ทำอะไรได้ง่ายขึ้น ในบางกรณีที่เราจำเป็นจะต้องพังหน้าต่างหรือสิ่งของเพื่อหาทางไปต่อ ก็อย่าลืมหันมาเช็คเสียงรอบๆดูก่อนว่ามันดังพอจะกลบเสียงของเราไหม และแน่นอนว่าด้วยความเป็นเกมแนวระทึกขวัญที่ขาดไปไม่ได้ก็คงเป็นเรื่องของไฟฉาย สว่างเพียงนิด แต่ถ่านหมดไวมาก และไม่ต้องห่วง ในช่วงท้ายของเกมเราจะได้รับไฟฉายแบบชาร์จได้มาใช้ ทีนี้ก็หมดห่วงเรื่องถ่านไฟฉายกันสักที ส่วนวิธีการชาร์จเหรอ แบบนี้ไง อืม ก็นั่นแหละฮะ เอาล่ะ เรามาดูอีกหนึ่งวิธีการเอาตัวรอดกันดีกว่า เป็นที่รู้กันว่าพื้นที่เราเหยียบแต่ละแบบนั้นให้เสียงดังแตกต่างกันออกไป แอ่งน้ำ กิ่งไม้ เศษกระจก พื้นพวกนี้มักก่อให้เกิดเสียงอันไม่พึงประสงค์ แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น เพราะผู้คนในโลกนี้ได้เตรียมนวัตกรรมที่ช่วยคุณมีชีวิตรอดไปได้อีกหนึ่งวันไว้ให้แล้ว มันคือถุงทรายนั่นเอง เพียงแค่เรานำทรายไปเทไว้บนพื้นผิวที่เราต้องการเดิน เพียงแค่นี้ปัญหาเสียงฝีเท้าก็หายไป แต่นี่ยังไม่นับรวมกับดักที่ตัวเกมแอบสอดแทรกมาในระหว่างการเดินทางนะ ไม่ว่าจะเป็นของชิ้นเล็กอย่างกระป๋องที่ใครบางคนกินแล้วไม่เอาไปทิ้ง ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นถังน้ำที่ตั้งขวางทางไว้ และที่แย่สุดก็คือกับดักหมีที่ทำอะไรเจ้าเอเลี่ยนไม่ได้ด้วยซ้ำ เห็นจะมีก็แต่คนตาถั่วแบบผมนี่แหละที่โดนเข้าไปเต็มๆตัวเกมมีระดับความยากให้เลือกด้วยกัน สาม แบบ โดยในแต่ละระดับก็จะมีความยากง่ายแตกต่างกันออกไป ส่วนใหญ่แล้วจะอ้างอิงจากจำนวนไอเทมที่สามารถเก็บได้ ยิ่งยากมากก็ยิ่งพบได้น้อย รวมถึงความไวต่อเสียง ยิ่งเราปรับไปในโหมดยากมากเท่าไหร่ พวกมันก็จะยิ่งไวต่อเสียงมากขึ้น ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าภาพและเสียงเป็นองค์ประกอบหลักที่ช่วยทำให้เรามีอารมณ์ร่วมไปกับเกมประเภทนี้ A Quiet Place ก็ทำได้ดีในเรื่องของเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ฝูงนกแตกตื่น น้ำตก หรือแม้กระทั่งเสียงลมหายใจของตัวละคร ส่วนในเรื่องของงานภาพนั้นเป็นที่น่าเสียดาย ที่การสื่ออารมณ์ผ่านทางสีหน้าตัวละครทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก แต่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้เมื่อเทียบกับทุนพัฒนาที่ไม่ได้เวอร์วังอลังการเหมือนเกมอื่น โดยรวมแล้วเมื่อเทียบกับราคาที่ต้องจ่าย ผมมองว่าเกมนี้ยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ไม่มากไปและไม่น้อยไป สรุปแล้วผมมองว่า A Quiet Place The Road Ahead เป็นเกมระทึกขวัญที่เหมาะกับผู้เล่นที่ต้องการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ โดยเฉพาะแฟนๆ จากหนัง A Quiet Place ที่ในที่สุดเราก็จะได้ซึมซับรสชาติการเอาชีวิตรอดในดินแดนมรณะแห่งนี้ โดยตลอดหลายชั่วโมงที่ผมได้เล่นเกม มันเต็มไปด้วยความรู้สึกกดดันและหวาดระแวง นี่เป็นสิ่งที่ตัวเกมเสิร์ฟให้เราแบบจุกๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไปความเคยชินก็เริ่มเข้ามาแทนที่ เมื่อเราสามารถปรับตัวในโลกไร้เสียงได้ ความหวาดกลัวที่มีก็จะหายไป และในส่วนของ puzzle ก็ไม่ได้มีความยากหรือสดใหม่อะไร แรกๆเราอาจจะยังจับทางเกมไม่ได้ แต่เมื่อเล่นไปสักพักเราก็จะรู้แล้วว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ และสิ่งที่ผมมองว่าน่าเสียดายที่สุด ก็คือตัวเกมกลับไม่ได้เล่าหรือขยายความจักรวาล A Quiet Place เท่าที่ควร สำหรับใครที่คิดว่าจะได้ข้อมูลของเจ้า Dead Angel เพิ่ม ก็อาจจะต้องคิดใหม่ เพราะตัวเกมแทบจะไม่ได้บอกข้อมูลเพิ่มเติมอะไรให้เราเลย และสำหรับใครที่ต้องการทราบเนื้อเรื่อง ผมจะทำคลิปแยกเอาไว้ อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับวันนี้ผมกี้กอกระพงทอดน้ำปลาคงจะต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ